สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้า เราอยู่ที่ชุมพรแล้ว อยู่ที่แวะกินกาแฟ อ่า โอ้ พี่เขามาเสิร์ฟพอดีเลย เป็นนี่ฮะ มัสซีวัลเล่แอนด์รีสอร์ท เปิดแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น เอ้ย มารีวิวคาเฟ่เลยไม่ใช่ฮะ วันนี้มาแวะมากินกาแฟ อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศด้านหลังผม เป็นที่ที่หนึ่งที่บรรยากาศวิวดีมากนะฮะ อ่ะ ให้ดูนี้ก่อน นี่ฮะ ข้างหลังเราเป็นทะเลเลยฮะ เป็นอยู่เป็นแบบอยู่บนเขาอะ เขามัสซีเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะ ที่บอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของชุมพรแล้วกันนะ อ่า นี่ฮะ คือทานอาหารได้ กาแฟได้ เปิด เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม วิวก็นี่ฮะ แบบพาโนรามาเลยเนาะ วิวทะเลเป็นปากน้ำชุมพรเนาะ อ่า ก็จะมีห่างจากนี้ไม่เกินเจ็ดกิโลเนาะ ก็จะมีเนี่ยฮะ เป็นศาลของ อ่า กรมสมเด็จหลวงชุมพรเนาะ ก็มาสักการะได้ ผมก็ว่าจะแวะไปสักการะท่านอยู่ อ่า ลูกทหารเรือต้องมาสักการะกรมหลวงชุมพรนะฮะ ก็มีหลายโซนอะ มีทั้ง outdoor และ indoor มีห้องแอร์ด้วย ก็เป็นบรรยากาศนั่งชิลเนาะ ใต้ร่มไม้ ตอนนี้เก้าโมงแดดก็เริ่มมา แต่คิดว่าตอนเย็นน่าจะนั่งตรงนี้ได้ดีมาก เพราะเป็นวิวแบบกระจกเนาะ ฝั่งโน้นก็เป็นทะเลเลยอะ เป็นวิวทะเลสวยๆ ด้านหน้าที่เราเห็นตรงนู้นฮะ มีเรือประมงอยู่ เป็นปากน้ำชุมพรเนาะ อ่า อาชีพที่นี่ก็เป็นประมง ประมง อ่า นี่ฮะ ตรงนี้ก็อยู่บนสันเขาเลย เป็นคาเฟ่เนาะ ร้านอาหาร วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีต่อเติมฝั่งโน้น อ่า ก็เลยรีบอัดให้ทุกคนดูก่อน กลัวเขาจะเจียเหล็กจี๊ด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 เนาะ จะเสียงดัง แต่ว่าตอนเย็นบรรยากาศ ตะวันตกดินก็น่าจะสวยมาก ตรงนี้เป็นพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ ตะวันตกฝั่งโน้น เออ พอช่วงบ่ายไปตรงนี้น่าจะร่ม เพราะว่าตกหลังเขาพอดี นี่ฮะ บรรยากาศมีหลายโซนนะ ผมมาเช้าสุดละ <laughs> เก้าโมงเช้า มานั่งพักชิมกาแฟก่อน ก็เลยแนะนำทุกคนว่าเผื่อแวะมาชุมพรมานั่งกินกาแฟได้ บรรยากาศดีมากๆเลย อ่า กาแฟที่ชุมพรก็ขึ้นชื่อนะฮะ อ่า โรบัสต้าเขาบอกต้องชุมพรนะ อ่า ยาหลวงชุมพร อ่า ผมก็สั่งไปคั่วเองที่บ้านเหมือนกันนะ ผมก็ใช้เป็นอาราบิก้าจากที่ลาวเนาะ เม็ดจากลาว แล้วก็ใช้เป็นโรบัสต้าจากชุมพร ผมว่ารสชาติมันเป็น blend coffee เนาะ รสชาติจะแบบหอม หอมอาราบิก้าแหละ หอมกาแฟ แล้วได้ คาเฟอีนจาก ตัวโรบัสต้า ที่แบบรสชาติแบบ นัวๆกลมกล่อม ไม่เข้มจนเกินไปไม่อะไรจนเกินไป โอ้ สั่งหวานน้อยแต่ติดหวานมาหน่อย สงสัยได้ยินว่าหวานหน่อย <laughs> บอกเขาใช่ไหมว่าหวานน้อย
ไม่รู้เธอได้บอกไหม
เอาฉันฝากเธอสั่ง
จำไม่ได้ เอา เธอสั่งไปแล้วเอสเย็นแล้วฉันก็สั่งอเมริกาโน่ต่อแล้วฉันก็หันไปถามเธอว่าว่าอะไร
โอเคไม่เป็นไร ก็ติดหวานนะอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ บอกว่าเมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาว่าฝากสั่งเอสเย็นหวานน้อย
เธอสั่งกับเขาเองฉันฉันยังงงงอเมริกาโน่ตัวเองอยู่เลย
หวานน้อย อเมริกาโน่อะไรวะ
ก็ค่ะก็เธอสั่งเสร็จปุ๊บแล้วเธอเดินไปตรงนั้นน้องเขาเดินตามฉันมาตรงนี้ฉันก็เลยบอกเขาว่าอเมริกาโน่แล้วเขาก็ถามฉันว่าเอาคั่วอะไร
อืม
ฉันก็หันไปถามเธออยู่เลย
อืม
เธอก็ยังตอบฉันอยู่เลยว่าคั่วกลาง ก็ไปสั่งใหม่ ไปอยากได้แบบไม่หวาน <laughs>
คือ กาแฟมันหวานนำเราก็หมดรสชาติกาแฟนะเว้ย เขาอาจจะติดหวานเราต้องบอกว่าหวานน้อย อาจจะต้องสั่งอีกแก้วหนึ่งเพราะว่าแก้วนี้หวานนำมากลบรสชาติกาแฟหมดเลยนะ
อืม อืม
เพราะขึ้นชื่อที่นี่คือกาแฟ แต่ถ้าคนชอบหวานก็คงจะโอ้โหถูกใจฮะ เติมน้ำตาลเต็มที่ เดินไปสั่งกาแฟใหม่ อืมพาดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราสั่งกาแฟใหม่แก้วหนึ่ง เอาถักเอาถัก สั่งกาแฟหน่อยครับ เอาเป็นเอสเย็นหวานน้อยพี่หวานยี่สิบห้าเมื่อกี้หวานเท่าไหร่หวานร้อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับ
เมื่อกี้หวานเท่าไหร่
หวานห้าสิบ
หวานห้าสิบเหรอเอาหวานยี่สิบห้าพอรู้สึกว่าหวานติดหวานอยู่ อ๋อหวานห้าสิบนะฮะแต่จะรู้สึกว่าติดหวานอยู่ ต้องสั่งยี่สิบห้า
พี่ได้ชิมไปแล้วใช่ไหมฮะ
กินแล้วหวานเลย
เอาเอาหวานน้อยกว่านั้นครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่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 
ให้หวานน้อยกว่าเดิมครึ่ง
เรียบร้อย
อืมสั่งใหม่
อืม
เขาบอกว่าเมื่อกี้หวานห้าสิบแล้ว โอ้โหทุกคน แนะนำว่าให้ใครกินหวานนะก็บอกหวานยี่สิบห้าไปเลย <laughs> รู้สึกหวานเจี๊ยบเลย <laughs>
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูว่าเมนูมีอะไรบ้างแต่น่าจะมีของกิน
อืมมีอาหารนะ มีข้างหน้าก็มี ออกแนวขนมปังเนาะให้เลือกเยอะแยะเลยแซนด์วิชแซนด์วิช
เห็นครัวซอง
ครัวซอง
อยากกินชีส
ชีสเค้กก็สั่งชีสเค้กเด
ไม่ไม่รู้ว่ามีไหม
อืมก็สั่งน้องเขา
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแต่ครัวซองเฉยๆอันนี้น้องเขาถามอยู่ว่า
แต่ขอสั่งเราขอชิมเป็น อเมริกาโน่ของพี่เตย
เอาหวานไหมนี่ก็ฮะ <laughs> ตกใจนิดนึง
อ่า
ไม่ไม่หวานไม่เอา
อืม
ไม่ต้องฝืนนะ
ถ้าคนไม่ชอบหวานต้องสั่งนะฮะว่าไม่หวานเลย
อืมเพราะแถวคนแถวนี้เขาอาจจะกินหวานกัน
หรือว่าหวานนิดนึงก็หวานยี่สิบห้าเออเขาอาจจะติดหวานเล็กน้อย
ว่า
ฝั่งใต้ออกจะแนวหวานหน่อย คือถ้าเป็นกรุงเทพอันนี้คือหวานร้อยเลยฮะแต่เขาบอกว่าหวานแค่ห้าสิบ ผมบอกว่าเอาน้อยลงอีก <laughs> เขาบอกยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าคิดว่าติดหวานก็ยังจะดีนิดหน่อยเออไม่เป็นไร
เธอต้องบอกเขาสิบแล้วล่ะ <laughs> น้องครับสิบพอ
อืม ไม่เป็นไรฮะคือ การปรุงกาแฟเหมือนปรุงอาหารแหละแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน คำว่าร้อยแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอ่า แล้วก็ชิมไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้
แต่เขามีร้าน open air อย่างเงี้ยนี่ตอนเย็นอาจจะคนเยอะ
ตอนนี้ตะวันออกตรงนี้มันตกหลังเขาไง
อ๋อ
พอบ่ายมาตรงนี้จะล่มฮะที่เราพาไปดูเมื่อกี้เออ
อ๋อจะมาเล่นกันตอนบ่ายอืม
มีหน้ามาเรามาเก้าโมงรู้สึกว่าไม่มีคนนะ เขาน่าจะมากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกัน
อืม เข้าบ่ายมั้ง
แต่วิวสวยมากวิวสวยมาก
เที่ยงน่าจะร้อน
อืม
อืมแต่วิวสวยดี น่าจะ เห็นทะเลรอบเลย
เออวิวพาโนรามาเลย
ทะเลทะเลชุมพร
แต่ว่าแดดมันส่องส่องหน้ากล้องเราไงเมื่อกี้
อืม
เออถ้ามันส่องด้านหลังอะทะเลจะสวยกว่านี้อีก
อืม ทะเลชุมพร
เราจะกะว่าจะกินกาแฟสักพักหนึ่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินทางไปที่ระนองต่อเลยทุกคน อ่าไปชมเมืองระนองสักนิดนึงพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ตื่นในเช้าพาทุกคนไปเที่ยวทะเลพม่าฮะดูแผนดูแผนก่อน อ่านแผนคร่าวๆ เขาส่งมาละ
เขานี่ใคร
อ่ามีคนสวยส่งมาให้ละ พรุ่งนี้เราจะไปชื่อเกาะซาริฮะเป็นมันดิฟพม่าอ่า ของเราแพ็กเกจผู้ใหญ่ใช่ไหมพี่เตย
ใช่แล้ว
คนละสี่พันห้าร้อย บาทรวมทุกอย่าง
เฮ้ยไม่ถึง
อ้าว ก็เขียนมา สี่พันห้าร้อยตรงนี้
อ๋อ อันนั้นมันป้ายนั่นเฉย
อะไรของเธอ ฉันก็อ่านตามป้ายเธอส่งมาแล้วกี่บาทล่ะ
ๆราคาจ่ายจริงนี่ ได้มาคนละสามพันเก้าร้อยบาท
อ๋อ ถูกกว่าเดิม หกร้อย
อืม
อ่ะ มีอะไรบ้างฮะ แปดโมงเช้านะฮะ คร่าวๆ พรุ่งนี้พวกเราจะไปเที่ยวกัน พร้อมกันที่ท่าเรือประภาคารระนอง เช็คอิน รับเอกสารผ่านแดนนะ ฟังบรรยายจากไกด์นะฮะ ขอบคุณครับ แล้วก็ออกเดินทางไปยังท่าเรือเกาะสองประเทศพม่า อ่า ตรวจสอบเอกสารผ่านแดนเข้าประเทศพม่านะฮะ แล้วก็เดินทางไปที่เกาะซาริ พักผ่อนบนชายหาดส่วนตัว เพนทรายหาดขาวละเอียด อ่า ดังเกาะมันดิฟแห่งทะเลพม่า เขาว่าอย่างนั้นนะ ดำน้ำชมปะการัง อืม เป็นดำน้ำตื้นนะ และปลาสวยงามหลากหลายชนิด อ่า หรือเล่นน้ำถ่ายรูปพักผ่อนตามแนวชายหาดเนาะ แล้วตอนเที่ยงครึ่งรับประทานอาหารเที่ยง เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ฮะ บนเกาะซาลิ และอาหารทะเลปิ้งย่างที่ทาง อ่า ทัวร์จัดไว้ให้นะฮะ เป็นแบบปิ้งย่าง แต่คิดว่าเราไม่ได้ปิ้งเองหรอก เขาน่าจะปิ้งไว้ให้เราละ อ่า
อืมปิ้งเองคงไม่ได้กินกันไม่
เออ
สง
เย่ แล้วก็บ่ายโมงครึ่งนะ เดินทางไปดำน้ำที่เกาะห้า ดำน้ำชมสวน ชมสวนปลาการ์ตูน เขาบอกชมสวนเลยนะ เออ สวนปะการังเขาบอกปลาการ์ตูนนะ ไปดูกัน แนวปะการังที่ทอดยาวกว่า สองร้อย เมตร อืม พักผ่อนถ่ายรูปบนชายหาดเกาะหินมังกร ว้าว ดำน้ำที่เกาะหินมังกรหรือเกาะบาราไซ บาราไซน่าจะเป็นชื่อพม่าไหม
เออไฟอืม
แล้วก็บ่ายสามครึ่ง เดินทางกลับมาที่ท่าเรือเกาะสองประเทศพม่า เพื่อทำเอกสารผ่านแดนเข้าระนอง แล้วก็สี่โมงครึ่งถึงท่าเรือเกาะสองเพื่อผ่านขั้นตอนผ่านแดนออก ถึงท่าเรือเกาะคู่ อาบน้ำพักผ่อนเล่นสระว่ายน้ำ อ้าว สี่โมงครึ่งมีสระว่ายน้ำให้เล่นอีกนะ
น่าจะฝั่งไทยหรือเปล่าเนี่ยท่าเรือเกาะคู่อืม
อืมเข้าฝั่งไทยละ หกโมงเย็น รับประทานอาหารเย็นณห้องอาหารปลาหมึก อ๋อ มีเลี้ยงข้าวเย็นด้วย ปกติเราไปตอนนั้นนี่มีข้าวข้าวเที่ยงนะ
เที่ยงอ่า
อืม
เราลงเนี่ย
เยี่ยมชมห้องเกม เลือกซื้อสินค้าปลอดภาษี โอ้ พี่เขาฝากซื้อเบียร์ด้วย คนละป๋องน่ะ เนี่ยออกกลับมาได้
เหรอ
เออ พี่บอก เอ้ย เบียร์ถูก เบียร์ถูก อาร์ต เบียร์ถูก เอามาฝากพี่ด้วย เราก็ไม่รู้มันเป็นยังไงเบียร์ถูก เดี๋ยวลองดู
กลับไปดู
ถ้าข้ามได้เขาจะหิ้วไปฝากคนละป๋องนะ
อืม
ข้ามไปเยอะก็โดนภาษี เราไม่รู้ว่าเขาจะจับเราหรือเปล่า
ไม่หรอกก็น่าจะซื้อได้อยู่ไม่ได้ซื้อเยอะ
อ่าต้องถาม ต้องถามไกด์ ต้องถามไกด์
ไม่พูดไหน
ขึ้นเรือข้ามฟากเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพหนึ่งทุ่ม โอเค ก็ประมาณนี้ ที่พวกเราเจอพรุ่งนี้ทุกคน
เกาะซาเระเกาะห้าเกาะหินมังกร
อืม
อืม
โอ้ ใช่เลย ต้องสั่งหวานยี่สิบห้าทุกคน คือกาแฟมาเต็มเลย ผ่าน ก็บรรยากาศ สบายๆนะ ลมเบาๆ คิดว่าตอนบ่ายบรรยากาศน่าจะดีกว่าตอนเช้านะทุกคน เพราะว่าด้านหลังฝั่งนี้เป็นเขาทุกคน ผมว่าพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ก็จะบังแดดพอดี ตอนนี้เก้าโมงพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้เนาะ ขึ้นมา ก็ด้านนี้ก็จะโดนแดดก็จะร้อนหน่อย แนะนำว่ามาตอนบ่ายจะดีฮะ เอ่อ ตอนเช้าก็จะได้วิวพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าร้านยังไม่เปิด กาแฟเปิดเก้าโมงอยู่ดีเนาะ มีอาหารเยอะแยะเลยเมื่อกี้เห็นเมนู แต่เมื่อกี้
เพิ่งกินมา
<laughs> ก่อนมาถึงนี่แวะกินข้าวแกงใต้เมืองคอน อ่า เป็นข้าวแกงร้อยหม้อ แต่ผมนับดูแล้วประมาณสักยี่สิบหม้อ แต่ใช้ชื่อว่าน้ำข้าวร้านข้าวแกงร้อยหม้อ ก็รสชาติก็ใต้ๆอะนะ ก็อร่อยนะฮะ อร่อย คะแนนเต็มสิบก็ให้ไปสัก เจ็ดจุดห้า เกือบแปดนะ <laughs> กินมาง่วงมากกว่าจะมาถึงนี้ ขับรถมาง่วงมาก โหลดน้ำตาลจากแป้งเต็มที่เลย โอเคก็เดี๋ยวจากนี้ไปผมจะพาทุกคนไปทัวร์เมืองระนองว่ามีอะไรน่าเที่ยว แต่ถ้าผมได้แวะกราบสักการะกรมหลวงชุมพรก็เดี๋ยวอัดคลิปให้ดูเนาะว่าอ่าองค์จริงที่นี่ท่านสวยแค่ไหนเนาะอ่าเหมือนที่ฝั่งที่เราไปเที่ยวพัทยาบ้านเราไหมเออเหมือนกันหรือเปล่าเพราะก็ไม่เคยไปเหมือนกัน โอเคฮะสวัสดีครับ